ยังเหรอแล้วทำโมงนะ
รถกัน ห้ามยกได้
เดี๋ยวเทสนะใช้งานสุด
ที่ลองที่
ร้อยดีร้อยดี โตตึงดีนะ
ถ่ายรูปคนขับก่อน
อย่าไปลงมาเลยมันพักไป เห็นหน้าแต่งตัวเรียบร้อยแล้วแก้วลง
อ่าเขารู้ทันใช่ไหมตอนนี้
มันย้อนแสงมันเลยถ่ายไม่สวย
ตรงนี้ก็ดีกว่านันนู้นนันนี้มันยังจะ โอ้ยกซะสุกเลยเนาะ จะสีขาวแล้วมันเนี่ย อ่าระวังรถ ตอนนั้นก็จิ้มมันตรงเนี้ยคันหนึ่งฟองลิฟกับรถผู้รับเหมา
ตัดใจดีฮะ ใหม่นะ
วิ่งตามตูดแล้วคันหน้าเขาโค้งมาหาเขาก็เบรกเบรกมีชนแต่ว่าถอยมา
สายงานนะ
ยิงรถ
อ่าใช้งานเลยพี่
ออก
มา ถ้ามันไปไม่สุดล็อกเหรอ
ชนพี่มันจะชนประกับ
มันติดขอบนอกใช่ไหม
ครับผมคนตัวล็อก คนตัวล็อก
อ่าโอเคโอเคอย่ามือไปชี้เดี๋ยวมือไปแตก เออไปเรืออยู่นะ หลัง